กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิงสูตรปักหลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้ใช้งานเป็นงวดที่2เด้อพี่น้องนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะเป็นงวดแรกแล้วก็เข้าพร้อมนะครับ อันนี้เราตามต่อ กันในงวดที่2นะครับ ท่านใดที่เคยเบิ่งแล้วเนาะน่าสิคำนวณเป็นแล้วนะครับ ส่วนท่านใดที่ท่านได้เคยเบิ่งเนาะเดี๋ยวผมสิพาคำนวณนะครับ แต่ว่าก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกัน แจ้งคำเตือนไว้ก่อนนะครับว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลทางสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ใส่วิจารณญาณหลายๆนะครับ ในการรับชมรับฟังนำเด้อพี่น้อง มา ปักหลักหน่วยบนเนาะปักหลักหน่วยบน อันนี้เป็นสูตร เป็นงวดที่2นะครับ งวดที่2นะ <coughs> มาเบิ่งวิธีคำนวณกัน วิธีคำนวณคือเอาหลักพันนะครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่1นะครับของเลข3ตัวครั้งที่1นะบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ของเลข3ตัวครั้งที่3นะครับ แล้วก็บวกกับหลักหน่วยนะครับของเลข3ตัวครั้งที่3อันนี้บวกกัน2ครั้ง แล้วก็บวกกับหลัก10ครั้งที่4นะครับ เลขเนี่ย เลข3ตัวที่ออก4ครั้งนะครับหรือ3ตัวหน้ากับ3ตัวท้ายนะครับเรียงตามที่ออกจริงๆเด้อพี่น้อง เพราะว่า บาง เรียงเบอร์บางเจ้านะครับอาจสิบ่ได้เอาเลขที่เรียงจากที่ออกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เบิ่งดีๆนะครับเอาเรียงตามที่ออกนะครับเอาเบิ่งจากเรียงตามที่ออก มา แล้วก็ในช่องของผมนะครับเวลา เฮาบวกเลขเนี่ยเฮาสิบวกกันเฉพาะหลักหน่วยนะครับเอาหลักหน่วยมาบวกกันเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันใดที่บวกกัน2ครั้งเนาะอันนี้0บวกกัน2ครั้งได้0นะครับ7บวกกัน2ครั้งได้4เดี๋ยวผมสิอ่านว่าเป็นเลข4เลยเด้อพี่น้อง แล้วก็เหมือนงวดนี้9บวกกัน2ครั้งนะครับได้เลข8นะครับ9 2 18เนาะได้เลข8นะครับผมก็สิอ่านว่าเป็น8เลยนะครับ2บวกกัน2ครั้งนะครับได้เลข4ผมก็สิอ่านว่าเป็นเลข4เลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาไปในตัวพร้อมเนาะ มา ก็จะเป็น1นะครับ1บวกเดี๋ยวปากกาก็ได้ มา1บวก0ได้1นะครับ1บวก8เป็น9 9บวก4 9บวก4เป็น3 3บวก7เป็น0นะครับได้เลข0 พอได้เลข0แล้วเอาเลข0เลข0นี่นะครับบวกกับค่าคงที่ทุกตัวเลข0กับถ้าบวกกับเลขตัวใดก็สิได้ตัวนั้นเนาะก็สิเป็น0 3 5 6 8นะครับ0 3 5 6 8เดี๋ยวมาหลักหน่วยคือเลขออก603นะครับหลักหน่วยคือเลข3นะหมวดต่อมาครับ3บวก8นะครับ3บวก8ได้1 1บวก8เป็น9 9บวก4 9บวก4ได้3 3บวก0ได้3นะครับก็จะได้เลข3เนาะ3บวกค่าคงที่นะครับ3บวก0ได้3 3บวก3เป็น6 3บวก5เป็น8 3บวก6เป็น9 3บวก8เป็น1นะครับเลขออก626หลักหน่วยคือเลข6นะครับต่อมาเนาะ7นะครับบวก0ได้7 7บวก9 7บวก9ได้6 6บวก8 6บวก8ได้4 4บวก2ได้6นะครับได้เลข6 6บวก0นะครับบวกค่าคงที่ได้6 6บวก3เป็น9 6บวก5เป็น1 6บวก6เป็น2 6บวก8เป็น4เลขออก481นะครับหลักหน่วยคือเลข1นะครับหมวดต่อมาเนาะ3บวก2นะครับ3บวก2เป็น5 5บวก5ได้0นะครับ0บวก8ได้8 8บวก4ได้2ก็สิได้เลข2เนาะ2บวก0ได้2 2บวก3เป็น5 2บวก5เป็น7 2บวก6เป็น8 2บวก8เป็น0โอ้ปากกาสิเบิดอีกแล้วนะครับเลขออก598นะครับ598หลักหน่วยคือเลข8เนาะ มาเบิ่งงวดต่อมาอีกครับ 3 บวกกับ 4 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 5 เป็น 2 2 บวก 8 เป็น 0 0 บวก 0 ได้ 0 นะครับ ถ้าได้เลข 0 ก็ยกค่าคงที่ลงมาเลยนะครับ มี 0 3 5 6 8 เลขออก 116 นะครับ เข้าเลข 6 มางวดที่เฮาสิได้ใส่กันเนาะ 0 บวก 2 นะครับ ได้ 2 2 บวก 3 เป็น 5 5 บวก 6 5 บวก 6 ได้ 1 1 บวก 3 เป็น 4 อ่ะ ไล่อีกสักรอบนะครับ 2 บวก 3 เป็น 5 5 บวก 6 เป็น 1 1 บวก 3 เป็น 4 ได้เลข 4 นะครับ เอา 4 นะครับ บวกค่าคงที่ทุกตัวนะครับ 4 บวก 0 ได้ 4 4 บวก 3 เป็น 7 4 บวก 5 เป็น 9 4 บวก 6 เป็น 0 แล้วก็ 4 บวก 8 นะครับ 4 บวก 8 เป็น 2 นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าสูตรนี้สิเข้าหรือบ่เข้านะครับก็หวังว่าสิเข้านะ สูตรนี้เขาใส่งานเป็นงวดที่ 2 แล้วนะครับ แคปหน้าจอไปเบิ่งนะครับ ในคลิปนี้เนาะน่าสิมีข้อมูลมาฝากพี่น้องแค่นี้นะครับ พี่น้องเอ๋ยเบิดเวลาแล้วสิลาไลดอกลาลองบ่อยากไปดอกพี่น้องเวลานั้นผัดไล่มา เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาดอกมาใหม่ สิหาเลขดีๆ สูตรดีๆ ให้มันได้นะครับสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซะแล้ว เดี๋ยวมาพ้อกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปถัดไปก็สิเป็น อันนี้เฮาไปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วเนาะวันนี้ก็สิไป10ล่าง แล้วก็หน่วยล่างนะครับ แล้วก็สิต่อด้วยเลขลาวนะครับ ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องผู้ใดท่านได้กดติดตามนะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ